สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูพี่อ้อยจะมาอัปเดตนะคะข่าวสารล่าสุดของ Thailive กันนะคะ ซึ่งตอนนี้ Thailive ก็ก็มีมีการเปลี่ยนกิจกรรมในการรับรายได้นะคะ จากปกติเนี่ยเราจะมีรายได้จากการกดนะคะกดไลค์เขียนคอมเมนต์นะคะหรือว่าอัปโหลดคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิกนะคะลงทะเบียนไม่ว่าจะสายฟรีหรือว่าสายลงทุนนะ เราจะต้องนะเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็ลองศึกษารายละเอียดกันดูนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่รู้แล้วเราไม่มีการปรับตัวเองนะ ไม่มีการเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยโอกาสที่เราจะไม่ได้รับรายได้ก็สูงมากๆนะคะ ทีนี้นะคะเวลาที่เราเข้าไปนะคะในระบบเนี่ย เมื่อเราเข้าไปแล้วนะจะมีประกาศนะ pop-up เด้งขึ้นมานะว่าฉลองการเปิดตัว Thailive Mall อย่างเป็นทางการนะคะ กิจกรรมในการสร้างรายได้ทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนนะคะ รอพบกับโฉมใหม่ของแอปพลิเคชันนะคะ Thailive Mall ได้เปิดตัวการเข้าร่วมกิจกรรมแบบกลุ่ม Flash Sale อัปเกรดสินค้า หากสมาชิกชนะการเข้าร่วมกิจกรรมแบบกลุ่ม คุณจะได้รับสินค้าจัดส่งฟรี หากคุณแพ้การเข้าร่วมกิจกรรมแบบกลุ่ม คุณจะได้รับโบนัสปลอบใจจากร้านค้าค่ะ ทุกวันมูลค่ารวมสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ ก็คือรับเงินปลอบใจนะคะ แล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ในทุกวันนะคะอาทีนี้สำหรับรายละเอียดต่างๆ ให้ติดต่อแอดมินส่วนตัวนะคะ เพื่อรับโบนัสรายวันนะ โอเคนะคะ อันนี้คือรายละเอียดนะที่ทางระบบแจ้งมาเนาะะเดี๋ยวครูกดโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะ ให้เพื่อนๆเริ่มต้นนะด้วยการที่เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ กดไปที่คำว่าของฉันนะคะเพื่อนๆ คลิกเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปที่ของฉันแล้วนะ เพื่อนๆก็เลื่อนขึ้นไปนะ ปกติเราจะมาดูที่คำว่าสมดุลใช่ไหมคะ เวลามาดูรายได้เรานะครูคลิกให้ดูสมดุลนะ ตอนนี้ครูมีอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนะคะเราจะไปดูกิจกรรมใหม่กันนะคะ ครูก็ยังไม่เคยทำนะเพื่อนๆนะต้องบอกก่อน อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันวันศุกร์ที่แล้วทำไม่ทันนะคะ เพราะว่าทำภารกิจอย่างอื่นอยู่เนาะเลื่อนขึ้นไปแล้วเพื่อนๆไปดูที่นะกดไปที่คำว่ากลุ่มของฉันนะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวระบบก็จะพามาที่หน้านี้ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ สังเกตนะ <laughs> สังเกตว่านะจะมีการจะมียอดเงินนะขึ้นมาให้เรานะตรงนี้นะคะ เป็นยอดเงินอยู่ที่นะคะ สามพัน บาทนะ ก็เป็นยอดเงินที่ทางระบบให้มาตามตำแหน่งนะคะ Iron ก็น่าจะ เก้าร้อย เนาะ แล้วก็ตำแหน่ง Copper เหมือนครูเนี่ยก็ สามพัน นะคะ ส่วนสายฟรีไม่แน่ใจนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าใครที่รีวิวสายฟรีเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะอาทีนี้นะคะครูก็จะไปทำการเริ่มกิจกรรมนะคะการเริ่มกิจกรรมนี้ทำง่ายๆด้วยการที่เราต้องกดเข้าร่วมกลุ่มนะคะจำนวนนะคะน่าจะประมาณห้ากลุ่มนะเดี๋ยวเราลองไปทำด้วยกันดูนะคะนะเพื่อนๆสังเกตตรงหน้านี้นะคะเขาจะมีนะคะจำนวนครั้งในการเปิดกลุ่มนะเราจะต้องเข้าร่วมกลุ่มให้ครบนะเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสรับรายได้ครบตามที่เราเคยได้ เอ่อตอนที่เป็นเวอร์ชั่นเก่านะอ่ะเหมือนเคยได้วันละร้อยอย่างของครูได้วันละร้อยอ่ะถ้าครูอยากได้เหมือนเดิมครูก็ต้องเข้ากลุ่มให้ครบนะคะอ่ะให้ครบทุกกลุ่มนะจนครบกำหนดเมื่อครบตามกำหนดแล้วถ้าเราชนะนะคะเออถ้าเราชนะนะคะเราก็จะจะได้รางวัลปลอบใจนะคะแล้วก็ได้สินค้าไปนะแต่ถ้าเราแพ้เราจะได้รับโบนัสนะคะในแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนครั้งละสิบบาทนะคะจำนวนสิบครั้งก็หนึ่งร้อยบาทก็เท่ากับที่เราเคยได้รับโบนัสในครั้งที่เป็นเวอร์ชั่นเก่าแต่ถ้าเราชนะนะคะเวลาที่เราได้สินค้าเพื่อนๆก็ cancel สินค้าไปนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาจริงเราก็ cancel ไปแล้วก็รับรางวัลปลอบใจนะคะซึ่งรางวัลของคนที่ชนะนะคะก็จะนะเราก็จะไม่ได้รายได้เต็มเต็มเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดูแปลกๆดีเหมือนกันเนาะอ่ะโอเคนะคะนะแล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะจำนวนครั้งในการเข้าร่วมกลุ่มก็จะแสดงที่ตรงนี้แล้วก็กิจกรรมที่เราทำสำเร็จด้วยก็จะขึ้นที่ตรงนี้เหมือนกันนะคะอ่ะครูจะกดนะเริ่มต้นนะกดไปที่คำว่ารายการสินค้านะเพื่อนๆนะตรงนี้ค่ะอ่ะคลิกไปเลยนะคะเสร็จแล้วนะให้เพื่อนๆนะมาคลิกเลือกนะคะตรงนี้นะเพื่อนๆสังเกตนะตรงนี้เราจะสามารถเลื่อนได้นะเพื่อนๆจะต้องมาเลือกให้ตรงกับนะคะตำแหน่งของเรานะถ้าเพื่อนๆเป็นสายฟรีนะคะก็กดไปที่คลาสสิกนะ iron ไปที่ iron copper ไปที่ copper silver ไปที่ silver นะคะถ้าคลาสสิกนะคะสินค้าก็จะเป็นกลุ่มนี้นะคะเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็กดเข้าร่วมซื้อนะคะถ้าเป็น iron นะคะสินค้าก็จะเปลี่ยนเห็นไหมอ่าก็จะมีกลุ่มเข้าร่วมด้วยนะคะถ้าเป็น copper อ่าก็จะสิบคนนะคะแล้วก็เข้าร่วมนะคะราคาสินค้าก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะคะราคาสินค้าก็จะมากขึ้นนะตามยอดเงินเราถ้า silver เห็นไหมคะถ้า silver ก็เยอะหน่อยนะคะราคาสินค้านะก็นะคะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เห็นไหมคะโอ้โหนะมีความสำเร็จดูแต่ละคนเขาทำนะคะเพื่อนๆดูนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเลือกกลุ่มให้ถูกนะคะอ่ะครูก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวครูจะลองเล่นก่อนนะคะอ่ะครูจะกดไปที่ copper นะคะแล้วก็ดูนะว่าอ่านะคะเขาให้ร่วมนะทั้งหมดอ่าทั้งหมดนะคะอ่ามีให้เลือกนะกลุ่มละสิบคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเลือกดูนะเอาเอาเป็นพัดลมแล้วกันเนาะนะครูก็จะกดนะคะไปที่เข้าร่วมการซื้อนะคะอ่ะคลิกเข้าไปค่ะนะคะแล้วก็นะก็ไม่รู้นะตอนนี้มามีคนเข้าร่วมกี่คนแล้วนะคะอ่าทีนี้นะคะถ้าเพื่อนๆจะซื้อด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆก็คลิกมาที่ตรงนี้นะแต่ว่าแนะนำว่าไม่ต้องเอานะคะถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อนะคะเพราะว่ายอดเงินเนี่ยจะไปหักจากที่เรามีในระบบนั่นแหละนะที่เขาให้มา สามพัน นะคะนะเออโอเคนะทีนี้เดี๋ยวเรานะไปคลิกนะครูจะไปคลิกที่อ่ะตรงนี้นะคะไปร่วมกิจกรรมแบบกลุ่มนะคะเพื่อรับโบนัสอ่ะครูกดเข้าไปนะแล้วก็กดเริ่มการซื้อแบบกลุ่มทันทีนะคะนะต้องเพิ่มที่อยู่จัดส่งก่อนนะเพื่อนๆอ่ะใส่ที่อยู่นะที่เป็นที่อยู่จริงเราด้วยเลยนะคะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวครูกรอกสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็นะไปกดตรงนี้นะคะ ให้เป็นการตั้งที่อยู่นะคะอ่าแบบเริ่มต้นก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ส่งมาที่อยู่เราเนาะนะเสร็จแล้วกดไปที่คำว่าประหยัดและใช้นะคะคลิกไปเลยนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วรอนะคะทีนี้นะคะ เรียบร้อยละนะก็เป็นค่าเริ่มต้นตรงนี้ของเรานะ ทีนี้เพื่อนๆนะกด back กลับไปนะคะอ่ากด back กลับนะไปดูว่านะตอนนี้นะคะเรานะคะตั้งกลุ่มไปนะคะอยู่ที่นะคะอ่าตั้งกลุ่มเนี่ยมาดูที่ตั้งกลุ่มนะคะอ่าว่าสถานะเป็นยังไงบ้างนะคะ นะโอเคนะคะ ตอนนี้เปิดการจำนวนการเปิดกลุ่มนะคะ ยังไม่เข้ามาเลยนะะเดี๋ยวเรากดเข้าไปเริ่มดูใหม่นะคะ มันเป็นยังไงกันเนี่ยนะคะ <laughs> ครูก็งงเหมือนกันนะะกดไปที่เข้าร่วมการซื้ออีกรอบหนึ่งหน่อยนะคะ ลองดูนะ ยอดเงินเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลืมดูนะคะ กลุ่มของฉันนะ ยอดเงินนะของครูยังไม่ออกนะ แสดงว่ายังทำไม่สำเร็จนะ เมื่อกี้เพิ่งขั้นตอนในการกรอกที่อยู่นะะเดี๋ยวเราไปที่รายการสินค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเลือกตัวพัดลมนะะเลือกตำแหน่งก่อนนะคะ copper นะคะ แล้วก็ไปเลือกนะตัวพัดลมก่อน แสดงว่าเขาจะให้เรานะคะเอ่อไปเหมือนกับ ไปกรอกอะไรอะกรอกที่อยู่ให้เรียบร้อยก่อนเนาะอ่ะกดเข้าร่วมกันซื้อใหม่นะคะ นะเสร็จแล้วร่วมกิจกรรมเป็นกลุ่มนะคะ อ่ะคลิกดูก่อนนะไม่เป็นไรนะคะลองผิดลองถูกโอเคนะคะตอนนี้ก็นะอ่ะถูกต้องแล้วทำแบบนี้แหละนะต้องไปกรอกที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปเลือกที่สินค้าอีกครั้งนะคะแล้วก็กิจกรรมนี้ครูพี่อ้อยนะอยู่อันดับหนึ่งเลยนะแสดงว่าครูพี่อ้อยเป็นผู้ตั้งกลุ่มนะคะแล้วก็รอสมาชิกนะอีกเก้าคนนะที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อครบนะทุกคนปุ๊บนะก็ระบบก็จะทำการสุ่มนะว่าใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะนะคะส่วนใหญ่นะเขาจะลุ้นให้ตัวเองแพ้กันนะเพราะว่าถ้าแพ้เนี่ยเราจะได้โบนัสนะคะสิบบาทนะคะแล้วก็เราทำแบบนี้สิบครั้ง สิบครั้งนะคะเมื่อครบสิบครั้งเราก็ได้ครั้งละสิบบาทสิบบาทถ้าเราแพ้นะเพื่อนๆนะคะกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนะคะใช้เวลานะอยู่ที่นะคะจะมีนาฬิกาเนี่ยตัวเลขเนี่ยถอยลงไปเรื่อยๆนะคะจากห้านาทีนะใช้เวลาประมาณห้านาทีถอยไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งหมดนะอ่ะทีนี้เราก็รอนะว่าใครจะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราในขณะที่เรารอนะเราก็ไปทำการนะคะเลือกนะที่จะเข้าร่วมกิจกรรมตัวอื่นไปเรื่อยๆเลยค่ะนะมีให้เลือกกี่ตัวกี่ตัวก็นะเข้าไปเลือกเลยนะคะตามงบที่เขาจัดให้ถ้างบไม่พอนะคะเพื่อนๆนะคะถ้างบไม่พอนะอ่ะเดี๋ยวเราคลิกกลับไปดูนะ นะถ้างบไม่พอนะคะ ไปดูที่กลุ่มของฉันอีกรอบหนึ่งนะ เห็นไหมคะตอนนี้ยอดของครูนะก็ถูกลดลงไปจาก สามพัน เห็นไหมคะเหลือ สองพันสี่ร้อย นะคะแล้วก็นะกลุ่มกิจกรรม นะคะเปิดกลุ่มหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่สำเร็จนะเพราะว่ารอรันนะคะให้ครบห้านาทีเนาะะเดี๋ยวครูไปนะคะทำการเลือกตัวอื่นอีกนะอันนี้คือนะคะ อ่านี่คือตัวกลุ่มสินค้าที่เราเลือกเนาะถ้าเผื่อเพื่อนๆนะอยากชวนเพื่อนมาร่วมกิจกรรมก็ได้ค่ะก็แค่กดชวนเพื่อนเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าครูก็จะไม่ชวนนะคะ <laughs> เพราะว่าครูก็อยากเป็นคนแพ้นะจ๊ะ <laughs> แต่ถ้าอยากชนะก็ก็กดได้นะเพื่อนๆนะถ้าอยากได้นะนะโอเคนะคะ ลองกดดูอ่ะชวนเพื่อนร่วมกิจกรรมเป็นยังไงนะคะอ๋อก็คัดลอกลิงก์นะคะเสร็จแล้วก็เอาไปวางให้เพื่อนๆนะใครที่สนใจที่เป็นตำแหน่งนะคะเป็นตำแหน่งเดียวกับเราเนาะคือตำแหน่งอะไร ตำแหน่ง copper นะคะก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำการเลือกสินค้าตัวอื่นต่อนะ กดไปที่กลุ่มของฉันนะคะแล้วก็ อ่ะไปเลือกนี้ที่ตรงนี้นะรายการสินค้านะคะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆก็ไปทำการเลือกเลยนะคะอ่ะไปกดเลือกที่นะคะ copper นะ กดเลือกที่ copper นะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบนะสิบครั้งนะคะ อ่าสิบครั้งแต่ว่าก็ดูยอดเงินเราด้วยถ้ายอดเงินหมดก็รอนะคะเพราะว่าถ้ากิจกรรมไหนที่อ่าครบห้านาทีเสร็จแล้วปุ๊บยอดเงินที่เราจ่ายไปเมื่อตะกี้เหมือนพัดลมครูจ่ายไปหกร้อยใช่ไหมถ้ากิจกรรมครบนะคะเขาก็จะนะยอดเงินหกร้อยก็จะนะถูกโอนกลับมานะคะในระบบเหมือนเดิมนะคะให้เราเล่นจนครบนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ก็สนุกดีนะเพื่อนๆเนาะอ่ะทีนี้เราเอาเป็นตัวไหนดีนะเดี๋ยวครูดูนะคะ อ่ะเอาเป็นนะคะเตาแก๊สดีไหมนะเตาแก๊สดูไหม อ่ะลองดูเตาแก๊สนะคะอ่ะเดี๋ยวครูนะคะคลิกเลือกไปเข้าร่วมกิจกรรมนะซื้อเตาแก๊สดีกว่านะคะแล้วก็กดร่วมกิจกรรมเป็นกลุ่มนะคะเพื่อนๆอ่ะเสร็จแล้วนะก็เริ่มการซื้อแบบเป็นกลุ่มนะคะนะคะเห็นไหมครูก็เป็นผู้ตั้งกลุ่มอีกแล้วนะ <laughs> นะโอเคนะคะเสร็จตัวนี้ไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำต่อนะคะอยากชวนเพื่อนก็ชวนได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวครูปิดนะเด้งไปเรื่อยๆเลยนะเรียบร้อยแล้วอ่ะเรากดกลับนะคะ ตอนนี้สองกิจกรรมแล้วนะที่ครูเข้าร่วมนะคะ เห็นไหมสองแล้วนะคะอ่ะทีนี้ไปอีกนะคะไปเรื่อยๆนะกดไปที่รายการสินค้านะ คลิกไปเลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเอาตัวไหนดีนะเดี๋ยวดูซิ เอาเป็นนะคะ อ่ะเลือกไปที่ copper ก่อนตำแหน่งก่อนนะเกือบหลงนะคะเลือก copper เสร็จแล้วนะดูซิว่าจะเอาอะไรนะคะ เอากระเป๋าสตางค์ไหมอ่ะนะคะเราก็เลือกเล่นไปเนาะเอาเป็นกระเป๋าสตางค์แล้วกันนะอ่ะสนุกสนุกนะคะ นะราคาก็จะอยู่ที่หกร้อยบาทนะ คลิกไปนะคะ นะเราก็เราก็คลิกเลือกไปงั้นแหละเพื่อนๆนะคะไม่ได้อยากเอาจริงถ้าเอาจริงก็ไปกดซื้อด้วยตัวเองนะทีนี้ก็ไปเลือกนะคะอ่าถ้าใครอยากเอาจริงๆก็ไปกดตรงนี้นะคุณมีสิทธิ์ได้นะครูว่านะคะ นะคุณอาจจะชนะก็ได้เพราะไม่มีคนเข้ามาร่วมกลุ่มครบสิบใช่ไหมนะถ้าไม่ครบสิบเขาก็ไม่ได้สุ่มไงนะถ้าเรามีแต่เรานะคะคนเดียวโดเดะนะคะอ่ะก็แพ้ไปนะคะอ่ะเดี๋ยวกดนะคะไปที่ตรงนี้ดูนะกดไปเข้าร่วมกิจกรรมเป็นกลุ่มนะคะกดเริ่มการซื้อนะคะนะอ่ะครูก็เป็นผู้ตั้งกลุ่มอีกแล้วแล้วก็รอสมาชิกเข้ามานะคะเวลาก็จะรันไปเรื่อยๆนะคะถอยหลังไปเรื่อยๆเนาะอ่ะกดกลับไปนะคะตอนนี้ยอดเงินครูนะคะเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะกดกลับไปดูนะคะแบ็กกลับมาถึงหน้านี้แล้วก็กดไปที่นะคะกลุ่มของฉันอีกนะคะคลิกเข้าไปนะคะตอนนี้ครูก็เริ่มกิจกรรมนะได้อ่ะสามกลุ่มแล้วนะคะยังไม่ยังไม่ครบห้านาทีสักอันเลยเหรอเนี่ย <laughs> นะก็จะมีสินค้าที่เรานะทำอยู่นะคะยังไม่ครบนะตัวนี้เสร็จแล้วนี่กำลังดำเนินการอยู่นะตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวรอกันไปนะคะนะตอนนี้ยอดเงินนะก็ลดลงไปนะคะเหลือนะคะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะอ่ะไม่เป็นไรไปต่ออีกนะคะเพื่อนๆเล่นไปเนาะจนครบนะคะจนเงินมันลดนู่นแหละแล้วเดี๋ยวเขาโอนกลับมาให้เราอีกเนาะเอาเป็นตัวนะคะอ่ะเลือกไปที่นะคะอ่ะตำแหน่งเราก่อนนะคะ copper เพื่อนอยู่ตำแหน่งไหนก็เลือกไปนะคะเสร็จแล้วก็เลือกสินค้านะเอาเป็นอะไรดีนะเอ่อเอาเป็นกระเป๋าก็แล้วกันนะคะตัวนี้เนาะ คลิ <laughs> กเข้าร่วมเลยนะคะนะเสร็จแล้วนะกดนะร่วมกิจกรรมนะคะถ้าอยากได้สินค้าก็ไปซื้อด้วยตัวเองได้นะคะอ่ะกดนะคะไปที่นะเริ่มกิจกรรมแบบกลุ่มทันทีนะคะโอเคนะครูพี่อ้อยเป็นคนที่หนึ่งอีกแล้วนะคะเดี๋ยวรอกิจรอเพื่อนเข้ามาในกลุ่มนะคะห้านาทีถ้าภายในห้านาทีไม่มีคนเข้ามานะคะเดี๋ยวมาดูว่าผลจะเป็นยังไงนะคะครูไม่รู้ว่าครูจะชนะหรือแพ้แหละเพราะว่าเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเนาะอ่ะกดกลับนะคะกดกลับไปเรื่อยๆเลยนะคะกดแบ็กกลับอ่ะกดไปที่กลุ่มของฉันอีกรอบหนึ่งนะคะทำแบบนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อนๆเนาะนะคะตอนนี้ก็สี่นะคะสี่กลุ่มแล้วนะคะอ่าสี่กลุ่มแล้วนะจ๊ะนะยอดเงินก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อย อยู่นะนะพทำไมยอดเงินเมื่อกี้ยัง หนึ่งพันสองร้อย อยู่เลยนะคะอ๋อตัวนี้กิจกรรมเสร็จสิ้นนะคะเสร็จสิ้นแล้วนะยอดเงินนะคะของครูก็เงินโบนัสสำหรับร่วมกิจกรรมนะแสดงว่าครูได้แล้วเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> ครูได้ยอดเงินแล้วแสดงว่านะมันไม่มีคนเข้าร่วมเนาะพอไม่มีคนเข้าร่วมเข้าร่วมนะคะเราก็นะเราก็ได้รับไปนะคะสิบบาทนะแสดงว่าโบนัสนี้ก็โอนเข้าไปละอ่ะเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนึงนะคะนะว่าเงินนะโอนเข้าไปนะที่เท่าไหร่ละนะสังเกตกิจกรรมที่เสร็จเนี่ยจะมีคำว่านะเงินโบนัสนะคะสิบบาทเนาะเราจะได้โบนัสนะคะตามที่เพื่อนๆอยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้ตามนั้นนะคะอ่ะทีนี้นะเดี๋ยวครูไปดูนะอย่างตัวนี้ยังไม่เสร็จเห็นไหมนะคะตัวนี้ยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นก็จะยังไม่มีคำนะคะขึ้นมาบริเวณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูนะคะกดกลับไปดูหน่อยนะอ่าไปดูที่ศูนย์กลางกระจายสินค้าดูนะไปเช็คนะคะว่าโบนัสได้มาจริงนะคะหรือเปล่านะเดี๋ยวนะไปดูรายละเอียดการเงินนะเพื่อนๆนะไป โอเคนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอระบบโอนเข้ามาเนาะเขายังไม่โอนเข้ามานะ เอออ่ะไม่เป็นไรนะคะ เราไปทำต่อนะคะ ค่าคอมมิชชั่นในการทำภารกิจก็มีให้นะ นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะมีกิจกรรมมีรายได้ให้เราอยู่นะเพื่อนๆนะเห็นไหม เนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยครูได้เนี่ยเห็นไหม นะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันหน่อยนะ นะสนุกสนุกนะคะ เอาละไปทำกิจกรรมเราต่อดีกว่านะคะ กดกลับไปนะคะ แล้วก็นะไปที่คำว่ากลุ่มของฉันนะคะ เลื่อนหาให้เจอนะเพื่อนๆนะ นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ อ่ะกดไปนะที่ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะคะ กดไปนะคะที่คำว่ารายการสินค้า นะคะ เดี๋ยวไปเลือกตำแหน่งต่อนะคะ ตำแหน่ง copper นะของครูนะ อ่าเอาอะไรอีกนะ เอาเป็นนะคะ เตาแก๊สเอาแล้วหรือยังอ่ะเอาหมวกแล้วกันอ่ะหมวก Adidas ของแท้เลยนะเนี่ย <laughs> ราคาหกร้อยนะคะอ่ะคลิกไปนะคะ นะ อ่ะแล้วก็กดเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็เริ่มการซื้อกลุ่มนะ โอเคนะครูก็อยู่นะคะ อ่ะอยู่คนก่อตั้งกลุ่มอีกแล้วนะคะ อ่า ถ้าอยากชวนนะก็คัดลอกลิงก์ไปวางนะคะ แต่ครูไม่ชวนนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาเองแล้วกันเนาะอ่ะโอเคนะคะ กดกลับไปนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ นะคะ กดกลุ่มของฉันนะคะ นะตอนนี้อ่ะมีเงินคืนมาเพื่อนๆเห็นไหม นะเงินคืนเข้ามาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะคะ แล้วก็รางวัลกิจกรรมที่ครูได้เพื่อนๆนะปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แสดงว่าสำเร็จนะไปแล้วนะคะ นะคะอ่ะตอนนี้นะครูเล่นแพ้ไปสามครั้งแล้วนะคะ ได้มาสามสิบบาท เห็นไหม เนี่ยมันจะขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ นะอันไหนที่เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะแล้วถ้าขึ้นมาเต็มนะคะ เต็มตามจำนวนของเราเนี่ยเห็นไหม สิบบาทเนี่ยแสดงว่าเราแพ้เกมนะคะอ่ะไปต่อนะเพื่อนๆนะคะ กดไปที่รายการสินค้า เดี๋ยวเราไปเลือกนะคะ copper นะคะอ่ะ เอาให้ครบนะ ตอนนี้สามสิบบาทครูเล่นอีกเจ็ดครั้งนะ เอาตัวนี้แล้วกันนะคะ อืมโอเคนะคะ เรียบร้อยอ่ะกดกลับนะคะ ไปเล่นตัวใหม่นะคะ เอาตัวนี้ นะคะ กดเข้าร่วม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เห็นไหมเป็นผู้ตั้งกลุ่มตลอดเลยนะคะ แสดงว่านะตำแหน่งยิ่งสูงนะ คนก็โอกาสที่คนเข้ามาเล่นนะคะ ก็จะน้อยเหมือนกันเนาะ กดไปต่อนะคะ บางคนเป็นตำแหน่ง iron นะคะ ตำแหน่ง iron เนี่ย คนก็จะจำนวนเข้ามาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนเข้าร่วมกิจกรรมเยอะ iron นะคะ คนที่นะคนที่ตำแหน่งสูงก็นะก็จะ มีสมาชิกน้อยนะคะ โอกาสที่ โอกาสที่ที่คนจะเข้าร่วมก็น้อยเหมือนกันเนาะโอเคนะคะ เลือกตัวนี้กดซื้อต่ออ่ะเหรียญไม่พอนะทุกคน <laughs> เนี่ยเห็นไหมเหรียญไม่พอนะ เพราะฉะนั้นครูจะต้องรอนะคะ ให้ยอดเงินนะถูกกลับมานะคะกดกลับไปดูนะคะ แล้วก็ไปที่กลุ่มของฉันอีกรอบนึงนะอ่านะคะ ตอนนี้ยอดเงินครูนะคะเหลือ <laughs> เล่นไม่ได้แล้วนะ เหลือศูนย์บาทนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอนะ ให้กิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยนะมันนะให้มันเสร็จสิ้นนะคะ ตอนนี้หนึ่ง สอง สามนะคะ เสร็จสิ้นไปสามครูก็ได้สามสิบเพราะฉะนั้นอีกเจ็ดนะคะ ตอนนี้ครูทำไปนะกำลังดำเนินการมีเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะนะเออห้านะคะ แล้วก็ครูก็ถ้าถ้าห้าครั้งเนี่ยที่กำลังดำเนินการอยู่อ่ะครูแพ้ครูก็จะได้อีกห้าสิบบาทบวกเข้าไปนะคะ ในยอดที่มีสามสิบนะยอดนี้นะคะเนี่ยนะแล้วก็ตอนนี้ครูก็มีโอกาสที่จะเข้าร่วมกลุ่มได้อีกนะคะสองครั้งนะเพราะว่าครูเล่นนะคะ เราต้องเล่นสิบกลุ่มใช่ไหมเพราะว่าสิบกลุ่ม แต่ละกลุ่มได้สิบบาทใช่ไหมถ้าเผื่อเราแพ้ก็จะครบนะเงื่อนไขนะที่ตำแหน่ง copper จะได้รายวันวันละหนึ่งร้อยนะคะเพื่อนๆเนาะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวฟังกันหลายๆรอบก็แล้วกันนะคะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวครูรอนะคะครูรอนะคะเพื่อนๆนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงนะเพื่อนๆก็ลองเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่านะตรงนะคะรายได้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ กดไปดูที่นะศูนย์กลางนะคะในการนะกระจายสินค้านะแล้วก็ไปดูรายละเอียดการเงินนะนะตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆเลยเนี่ยนะคะ ก็ยังเอ่อนะคะมียอดเงินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะของครูทุกคนเห็นไหมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นรวมกันนะคะหลายๆ ครั้งเนี่ยนะก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยบาทแหละนะโอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะว่านะเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนี่ยนะครูพี่อ้อยมียอดเงินนะคะ เข้าไปที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าตอนนี้ยอดเงินนะของครูนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ไปดูที่สมดุลนะโหโหนะคะเพื่อนๆยอดเงินเพิ่มแล้วเห็นไหมเล่นง่ายๆแค่นี้เองนะเพื่อนๆนะะรายได้เรายังเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมคือเพื่อนๆต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นทำบ่อยๆลองผิดลองถูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราทำเป็นเชี่ยวชาญนะคะ เราก็จะมีรายได้ตามปกติเรานั่นแหละนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ